สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงาน King of Artist นะฮะจากเรื่อง One Piece กับตัว Roronoa Zoro นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ 2 ในภาควาโนะเนอะจะเป็นต่อจากชุดที่แล้วที่เป็นชุดซามูไรเนอะอันนี้จะเป็นชุดดำของเขาตอนสุดท้ายแล้วนะฮะซึ่งตัวนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนี่อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อีกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะมาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงเนอะ นี่ ตัวภาควาโนะของ KOA เนี่ยออกอยู่ ก็ออกเยอะอยู่กันเนาะก็มี Luffy โซโล โรเจอร์แล้วก็โอเด้งเนาะอันนี้จะเป็นโซโลในชุดที่2นะอันนี้จะเป็นในกล่องแบบนี้นะฮะนี่ มาเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า นี่ ตัวนะครับถุงจะมาเป็นถุงถุงเดียวเหมือนกันอันนี้เขาจะแยกมาเป็นดาบ2อันเป็นฐานเป็นดาบเล่มหนึ่งเป็นครึ่งบนแล้วก็ครึ่งล่างนะฮะ4ช่องแบบนี้5ช่อง นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวดาบนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นดาบเล่มใหม่แล้วก็คือจะมีดาบของ โอเด้งเนาะเพิ่มเข้ามาแล้วตัวนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวดาบเดิมอยู่แบบนี้นี่ นะฮะลายก็จะมีพวกลายดาบลายดอกไม้แต่ว่าอันนี้จะทำ detail ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะฮะอันนี้ ส่วนฐานนะฮะตัวนี้จะเป็นฐานลักษณะแบบนี้คือเสียบเป็นเดือยขาเข้าไปแล้วก็ วางขาลงไปนะฮะจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นก้อนน้ำแข็งหรือว่าอะไรนะ นี่แล้วก็อีกดาบเล่มหนึ่งก็คือจะเป็นตัวดาบขาวตัวปลายเนี้ยจะขยับได้แบบนี้นะฮะค่อนข้างงอได้เลย นี่ ครึ่งบนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ชุดก็คือจะเป็นออกสีดำนะฮะเขามีผ้าคาดผูกอยู่ด้านข้างสีจะไม่ได้ไฮไลท์นะฮะแต่ก็จะมีเป็นพวก detail รอยยับรอยอะไรอย่างนี้รอยสักเห็นชัดผมเขียวหน้านี่ประมาณนี้เลยนะไงหน้าคมเข้มนะฮะอันนี้ นี่คือท่าเนี่ยเขาจะเป็นท่าจับดาบยาวเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูอีกทีนึงนะฮะนี่ ส่วนครึ่ง ล่างจะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวผ้าคาดเอวเนี่ยจะเป็นสีแดงนะฮะตัวกางเกงก็จะเป็นสีดำ นะฮะชุดข้างในก็จะเป็นสีดำเหมือนกันรองเท้าดำคือเป็นโทนสีดำหมดเลยนะฮะอันนี้นี่ดำเนอะ ดำดำดำฮะดำ คือจะเป็นโทนสีดำหมดเลยนี่ ตัวนี้มันจะเป็นตัวข้อต่อที่แบบมีตัวล็อกเข้าด้านข้างนะฮะให้เราเสียบดาบคู่เข้าไปก่อนแบบนี้ แล้วก็ ล็อกไปเลยก็ได้มั้ง แล้วก็ดาบเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะ โค้งลงโค้งลงแบบนี้นะฮะ ปลายดาบ ตัวด้ามเนี่ยจะถือประมาณลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ แล้วเราก็เอาไปเสียบเข้ากับตัวผ้าข้างหลังอย่างนี้นะฮะแล้วก็ค่อยประกอบเข้ามาอย่างนี้ นี่ มันจะ ประกอบง่ายกว่านะฮะแบบนี้ นี่นะฮะอันนี้ถ้าเราไม่ใช้ก้อนค้ำเนี่ยยืนได้นะฮะ นี่ แต่ว่ามันก็จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดยืนเนี่ยฮะไม่ใช้ก้อนค้ำอาจจะมีโยกเยกโยกเยกได้แนะนำให้ใช้ไปดีกว่านะฮะก็คือเสียบ เข้าไปแบบนี้แล้วก็วางธรรมดาได้เลยนี่ เรียบร้อยฮะ จากที่ดูด้วยตาเนี่ยผมว่ามันน่าจะเล็กกว่าตัวเก่านะ เนอะ ถ้าดูแล้วผมว่ามันน่าจะเล็กกว่า Luffy ตัวชุดดำด้วยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะ Luffy ตัวนั้นก็หมดแล้วด้วยไม่มีตัวที่เอาไปดูเลย นะฮะแต่รายละเอียดอะไรเนี่ยถือว่าโอเคอยู่เลยฮะ สวยฮะตัวนี้สวยเลยทีนี้ความสูงนะครับตัวนี้ มันจะอยู่ที่18 เซน นี่จากฐานจนถึงปลายผมนะครับมันจะอยู่ที่18 เซนก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ถ้าดูจากความหนาของตัวผมไม่แน่ใจว่ามันดูบางกว่าตัว Luffy ที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ แต่ถือว่าสเกลใกล้เคียงกันแหละน่าจะเล่นด้วยกันได้แต่ผมว่าน่าจะเล็กกว่า ส่วนตัวนะผมว่าน่าจะเล็กกว่านะฮะนี่ โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับงานของ Banpresto นะฮะกับตัว King of Artist กับแบบ โลโลโนอาโซโรนั่นเองจาก One Piece ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันฮะตัวนี้ที่ร้านเหลือแค่ตัวโชว์นี้แล้วฮะหมดเกลี้ยงนะฮะเพราะว่าเรามารีวิวช้า นะฮะถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูที่ร้านโอ้โหทอยของเราได้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ